ไม่ใช่เพื่อเฮ้ยเฮ้ยหล่อหรือยังครับเนี่ยวันนี้หุ่นล่ำซำสูงโปร่งใบหน้าเนียนกริบไม่มีสิวสักเม็ดแววตาอันใสคลิปคมกริบยังกับนายแบบอาจจะแปลกใจว่าวันนี้ทำไมพี่ชิกกี้มาแบบว่าหล่อจังเลยนะครับก็เพราะว่าในวันนี้กับผมเนี่ยมีนัดเดทยังไงเลยครับทุกคนเฮ้ยวันนี้ในวันวาเลนไทน์นะครับผมกับ NJ เนี่ยชวนกันไปเดทจึงนัดแต่งตัวกันธีมวาเลนไทน์นะครับเพื่อออกเดทกันนี่ผมใส่สูทผูกไทมาเลยพร้อมกับดอกกุหลาบเอามาให้ NJ เฮ้ยขนาดผมยังแต่งตัวหล่อขนาดนี้ NJ จะแต่งตัวน่ารักขนาดไหนเมื่อไหร่จะมาล่ะเนี่ย
ชิกกี้จริงๆฉันก็มานานแล้วแหละแต่ไม่ค่อยแบบว่ากล้าออกไปเท่าไหร่อ่ะฉันเขินน่ะ
โอ้มาแล้วเหรอ NJ
ใช่แล้วเดี๋ยวนายหลับตาก่อนนะเดี๋ยวฉันเดินออกไป
โอ้หลับตาเหรอโอเคโอเคฉันหลับตาก่อนก็ได้อะ
โอเคฉันกำลังเดินไปแล้วนะชิกกี้ฉันอยู่ข้างหลังนาย
เฮ้ยเธอกำลังทำให้ฉันตื่นเต้นแล้วเนี่ย
บอกแล้วว่าฉันแต่งตัวธีมวาเลนไทน์ตรง ref 100% หวานเจี๊ยบ
ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ my god เฮ้ย NJ นี่เธอแต่งตัววาเลนไทน์อะไรของเธอเนี่ย
ทำไมนายแต่งตัวอย่างเงี้ยก็นายบอกให้ฉันแต่งตัวหวานหวานฉันก็แต่งตัวเป็นเค้กช็อกโกแลตไงล่ะดูนี่ฉันมีช็อกโกแลตมาให้นายด้วยนะข้างหลังอันเบลม
โอ้ my god โอ้โหโอเคบอกให้แต่งตัวหวานๆก็หวานจริงแหละ
มันไม่หวานตรงไหนชิกกี้นายเนี่ยโอ้ยไม่ตรง ref เลยนายบอกว่าโอ้ยเจ๊แต่งตัวหวานนะนัดกันนะวันนี้แต่งตัวหวานเลยนะ
จะบอกว่าไม่หวานก็ไม่ได้ช็อกโกแลตเต็มตัว
กินได้น้ำตาลขึ้นเลยเนี่ย
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่งตัวอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวบอกน้องๆคนดูก่อนว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันน่าจะรู้กันอยู่แล้วจากชื่อคลิปวันนี้เราจะมาทำการเป็นแฟนกัน1วันนะครับทุกคน
ปลอมเย่เพราะว่ามันเป็นวันวาเลนไทน์นายอย่าพูดให้น้องๆเข้าใจผิดได้ไหมจะขนลุกแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหทำไมกูพูดอย่างนั้นล่ะ
ต้องบอกว่าเราจะลองมาเดทกัน1 วัน
ฉลองวันวาเลนไทน์กันไปเลยมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราเป็นแฟนกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะเอ็นเจ
ว้ายนั่นละสิ
เฮ้ยใจเย็นก่อนยังไม่ทันเริ่มเลย
อะไร
เอาแหละไปลุยกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปลุยกันเนี่ย
น้องๆอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะโดยเฉพาะวันนี้ขอกำลังใจแบบหนักๆเลยนะ
และถ้ากดกันแล้วเนี่ยเราไปลุยกันเลย Let's go bro
Let's go baby
แล้วชึบโอ้โหเอ็นเจอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนเร็ว
ทำไมเหรอ
ฉันเตรียมดอกกุหลาบมาให้เธอด้วยนะนี่ที่ปากฉันเลยนี่เป็นไง
ไม่ไหวไม่ไหวชิกกี้นายฉันก็เตรียมมาเหมือนกันแต่ว่าฉันคาบเอาไว้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยคาบช็อกโกแลตเนี่ย
โอ้โหอันนั้นเขาเรียกว่าเธอกินช็อกโกแลตไม่ได้เอามาให้ฉันนะ
ใจที่ไหนกันแล้ว
ช็อกโกแลตแต่ทำให้อ้วนแต่เธอทำให้ใจฉันพองนะรู้หรือเปล่าเฮ้ย
โอ้ยฉันก็พองแล้วตอนนี้พองเหมือนอึ่งอ่างเลยอะฉันกำลังจะตัวแตกตายแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่ากติกาวันนี้นะครับทุกคนเราจะแกล้งเป็นแฟนกัน1วันกติกาก็คือเราจะต้องไปไหนมาไหนด้วยกันเดินคู่กันตลอดและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าอีกคนนึงตายอีกคนจะต้องพูดคำหวาน1ประโยค
โอเคฉันจะไม่ตายแน่นอนวันนี้1,000,000%
เฮ้ยส่วนฉันมี skill เอาหวังอยู่แล้วชิวๆเอ็นเจ
โอ้ เฮ้ยไปหวังกับคนอื่นเด้อจิกกี้แต่หวังกับฉันจะชอหัวนายนี่ไงอ๋อไม่สิวันนี้เราเป็นแฟนกันนี่นาโอ้ยได้เลยค่ะพี่ชิกกี้ค่ะ
แต่ก่อนจะไปลุยกันเนี่ยเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยก็คือขนมที่อยู่กับเราได้ทุกคืน
ใช่แล้ว
นี่เลยสแน็คแจ็คริงขนมถั่วลันเตาอบกรอบไม่ทอดรูปแบบใหม่รูปวงแหวนแปลกใหม่จากสแน็คแจ็คแบบแท่งที่ทุกคนคุ้นเคยอร่อยกรอบมันเคี้ยวเพลินสุดๆมีให้เลือก2รสชาติรสดั้งเดิมอร่อยแบบคลาสสิกที่ทุกคนคุ้นเคยและรสปาปริก้าเผ็ดแซ่บกินเพลินสุดๆสแน็คแจ็คริงอร่อยสนุกทุกๆวง งอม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 
โอ้โหชิกกี้นายกินคนเดียวเลยนะอร่อยเลยละสิ
อย่าลืมไปลองซื้อมากินกันนะครับน้องๆ
ใช่แล้วอร่อยสุดๆไปเลยอร่อยชิกกี้ไหนกติกาบอกว่ามันจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยใช่ไหมอ่ะ
ฉันมาแล้วโอ้เดี๋ยวฉันมาช่วยตัดไม้โอเคไหมเอ็นเจ
โอ้ขอบคุณมากนะชิกกี้ปกติตัดไม้เป็นหน้าที่นายไม่ใช่เหรอ
หน้าที่ใครไม่สำคัญสำคัญที่เราตัวติดกันต่างหากแล้ว
โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนแบบว่าแปลกๆมากเลยฉันขอต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยนิดนึงปกติคนเขาเป็นแฟนกันเขาทำกันยังไงเหรอ
ก็ปกตินะเขาก็น่าจะตัวติดกันนะเอ็นเจ
ต้องตัวติดกันตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่แล้วตัวติดกันตลอดเวลาแล้วก็
คนหรือฝาแฝดอะชิกกี้
<laughs> เป็นกฎของวันนี้ด้วยนะ
โอเคเข้าใจแล้วแล้วเราจะได้แลกขากระต่ายไหมเนี่ย
ต้องได้แลกสิเนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยตัดไม้นะ
โอ้ได้มาแล้ว
เฮ้ย จะเอ้ยฉันขอได้ไหมอะ
โอ้ยชิกกี้ ไม่ได้นายนี่นายกำลังจะมาขโมยของของฉันนะเนี่ยเอาจริงสิแต่ว่าของของนายก็เหมือนของของฉันเพราะฉะนั้น Robux ด้วยบัญชีของนายส่งมาให้ฉันเถอะนะ
เดี๋ยวเอ็นเจ Robux ฉันยิ่งน้อยๆอยู่
นี่แหละต้องใช้การเป็นแฟนกันให้เป็นประโยชน์
เอ็นเจเดินมาทางนี้ก่อนได้ไหมอะ
ทำไมเหรอ
ฉันจะต้องไปตีขากระต่ายเธอได้ขากระต่ายแล้วนี่โอ้โห
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่เอาทางนี้ทางนี้
โอ้โหการที่ต้องตัวติดกันตลอดเวลานี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไงฉันช่วยนายอยู่
อึ๊บนี่ช่วยกันโอ้นี่ไงโอ้โห
ว้า ได้แล้วโอ้ยชิคกี้นายดวงดีชะมัดเลยอ่ะ
ที่เราดวงดีเพราะอะไรรู้ไหมเอ็นเจ
เพราะอะไรอย่างนั้นเลย
เพราะว่าพลังแห่งความรักของเราสองคนทำให้ขากระต่าย drop ยังไงล่ะ
โอ้ สุดยอดชิคกี้นายไม่แบบรู้สึกแบบตะขิดตะขวงใจอะไรบ้างเลยเหรอฉันอยากได้หมาป่าตัวนั้น
ตัวอยากได้หมาป่าตัวนั้นเหรอเดี๋ยวฉันไปตีให้ไม่ต้องห่วง
ใช่แล้วตีให้หน่อย
นี่เอาไปเลยครับ
ก็จอกอะเดอตียังไงไม่เห็นจะมีหนังหมาป่าร่วงลงมาเลย
นี่โอ้ยเดี๋ยวผมหาหนังหมาป่าให้เลยครับคุณผู้หญิงไม่ต้องห่วง
โอ้โหนาย อาชีพของนายมันค่อนข้างที่จะแบบว่าตีแล้วได้เป็นเนื้อดิบมางั้นนายต้องเก็บเนื้อดิบไปด้วยนะคุณชิกกี้วันนี้ฉันจะพูดจาดีๆกับนายรู้ไว้ด้วย
เฮ้ยโอ้โหเอ็นเจถ้าเกิดเป็นแฟนกันเนี่ยปกติเขาจะต้องมีสรรพนามเรียกกันหรือเปล่า
จริงเหรอ
ใช่แล้วปกติแฟนกันเขามีสรรพนามเรียกกันนะเธอรู้ไหม
โอ้ยแล้วรู้ไหมว่าจริงๆแล้วดูไปดูมากุหลาบที่นายคาบอยู่มันเหมือนไก่ที่กำลังคาบข้าวเปลือกเหมือนกันนะ
<laughs> ไก่คาบข้าวเปลือกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะข้าวเปลือกของฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวเธอจะเรียกฉันว่าพ่อข้าวเปลือกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ข้าวเปลือกคงไงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าข้าวเปลือกน้อยของฉันอะไรอย่างงี้โอเคไหมล่ะว้ายชิคกี้
ว้ายโอ้โหโอ้โหข้าวเปลือกวิ่งก่อนแล้วครับ
โอ้ยข้าวเปลือก
<laughs> ข้าวเปลือกของหนีเข้าแคมป์ก่อนนะครับจังหวะนี้
เออ
อุ้ยแล้วฉันต้องเรียกเธอว่าอะไรดีเนี่ยวันนี้เธอแต่งเป็นแบบว่าของหวานเนี่ย
ก็ดูสิดูแบบว่าดูแบบโดยรวมอะไรอย่างนี้
โอ้ยหวานหวานอย่างนี้ต้องเรียกว่าหวานใจของผม
ว้ายโอ้
<laughs>
ยกำหมัดเอ้ยชิกกี้
โอ้ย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 อย่า
เขินอ่ะเขินเขินเขิน
เขินอ๋อ
ใช่แล้วไม่นายจะเรียกหวานใจจริงเหรอฉันเรียกนายข้าวเปลือกนายเรียกฉันหวานใจเนี่ยนะมันดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลย
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเรียกเธอหวานใจนี่แหละ
โอ้ยฉันรู้สึกเหมือนจะไม่สบาย
เฮ้ย ถอนหายใจ ถอนหายใจงั้นหมายความว่าไงกันโอ้โห
รู้สึกป่วยยังไงก็ไม่รู้ฉันรู้สึกมันจะไม่สบายโอ้ my god
นี่ฉันแต่งตัวมาหล่อเท่ขนาดนี้เลยเนี่ยเอ็นเจ
นี่หล่อแล้วเหรอ
เอ้ยโอ้โห
แล้วผมเส้นเดียวของนายคืออะไรมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนนายหัวล้านหนักกว่าเดิม
เฮ้ยผมเส้นนี้ฉันเซ็ตนานมากเลยนะใส่เจลมาด้วยเนี่ยโอ้โหแข็งโป๊กเลยเห็นไหม
โอ้โห เส้นเดียวยังจะเซ็ตนะ
<laughs> ผมแข็งโป๊ก
โอ้ยลิซ่ายังต้องยอมแพ้ในจังหวะนี้
เอาแหละเราต้องรีบเติมแคมป์เราไปช่วยเด็กๆนะเอ็นเจเข้าใจไหมเนี่ย
โอเคเข้าใจแล้วนี่ไงเอ้ยแต่ว่าแคมป์เราเปิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เลเวล3
สุดยอดเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วอาชีพที่เอามานี่ไม่ balance กันด้วยนะตัวฉันวิ่งเร็วตัวเธอวิ่งช้าเนี่ย
ก็นั่นนะสิอ้าวคนนึงก็ต้องเดินไวคนนึงเดินช้าเป็นเรื่องธรรมดานะก็แค่ต้องรอกันและกันก็พอแล้ว
โอเคเลเวล3จริงๆแล้วเอาแหละไปหาเชื้อเพลิงเพิ่มกันดีกว่า
ไปทางไหนดีล่ะตรงห้องน้ำนั่นไหมล่ะ
เอาเป็นว่าทดสอบกันดีกว่าว่าเราจะใจตรงกันไหม
โอ้
เอ็นเจ
อ้าว <laughs> นี่ไงชิกกี้ไม่ต้องห่วงหรอกว่าใจตรงกันไหมเดี๋ยวฉันเดินนำเองนายยังไงนายก็ต้องเดินตามอยู่แล้วอะ
นี่ฉันกะจะวิ่งไปทางนู้นเธอวิ่งมาทางนี้ไม่ตรงกันแล้วตั้งแต่ต้น
ไม่เป็นไรถึงใจไม่ตรงกันแต่สุดท้ายเนี่ยเป้าหมายทางเดียวกันเหมือนเดิม
เฮ้ยโอ้โหถึงใจไม่ตรงกันแต่ปลายทางก็ที่เดียวกันใช่ไหม
ใช่แล้วเอาเว้ยโอ้ยนี่นาย
นี่ เฮ้ยฉันเปิดก่อน
ไอ้ข้าวเปลือก
<laughs> ไม่หวานใจของผมผมขอเปิดก่อนได้ไหมครับ
โอ้ยให้ตายเหอะเอาไปเลยแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บ
อย่า
ปึ๊บ
นี่ฉันเปิดแล้ว
เฮ้ยชิกกี้โอ้ยนายที่จะเปิดกล่อง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมยืนป้องกันให้แถวนี้ไม่มีอะไรมาขัดขวางการเปิดกล่อง
ฉันว่าแถวนี้ไม่มีอะไรอันตรายเท่านายแล้วล่ะฉันว่า
<laughs> เฮ้ยที่บอกว่าผมอันตรายเนี่ยหมายถึงผมอันตรายต่อใจหรือเปล่าเอ้ยโอ้ย
สุขภาพจิตนะชิกกี้
<laughs> เอาแหละ NJ ไปกันต่อดีกว่าเฮ้ย
ไปทางไหนอ่ะ
ไม่หวานใจครับผมหิวข้าวจังเลย
เหมือนนี่แบบว่ามีแฟนหรือว่ามีลูกเนี่ยให้ตาย
<laughs> ผมอยากกินอีกผมอยากกินอีก
ต้องหาให้กิน นายก็หากินมาสิ
ย่างกระต่ายให้ผมอีกหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะหาให้แป๊บหนึ่งได้ยินเสียงไหมเสียงมันจิ้งหรีดเหมือนกันนะ
เสียงจิ้งหรีดเหรอ
ใช่แล้วโอ้นี่จะกินหมาป่าดีกว่ายิงได้หนึ่งได้ถึงสอง
โอเคโออร่อยแซ่บ
เอาล่ะต่อไปเราต้องไปหาถ่านฉันมีกระเป๋าว่างอีกตั้งเยอะเลยนะเนี่ยชิกกี้
ฉันก็มีว่างอีกเยอะเหมือนกันเอาแหละอุ้ยผมเจอ
เจออะไรเหรอ
นู่นไงสุสานครับสุสานไปเดทกันที่สุสานดีกว่า
โอ้โหหวานมาก
<laughs>
ช่วยกันไปเดทที่สุสานสุดยอดเลยนายใช้นี่ของนายตีเป็นประโยชน์หน่อยสิ ว้ายกล่องดำโอ้
อุ้ยเดี๋ยวกล่องดำของฉันกล่องดำของฉัน
ยดวงดีเกินเฮ้ยอะไรอะชิกกี้ Lady First รู้จักหรือเปล่า
ฉันเห็น ก่อน อุ้ยแต่ว่ากล่อง
ฉันเห็นก่อนนายมาเห็นก่อนแล้วเลยฉันตะโกนเรียกกล่องดำนายวิ่งตามฉันมา
เดี๋ยวถ้าได้ของดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ปกป้องคุณเองคุณ
ไม่เป็นไรฉันดูแลตัวเองได้ชิกกี้
<laughs> ให้ตายเถอะ
ฉันได้เลื่อยอ่ะไม่
อุ้ยโอ้โหได้เลื่อยแบบนี้ก็ชิวแล้ว
ใช่แล้วนะเปิดดูซิป่ะนายอาจจะได้ขวานแดงก็ได้นะ
โอเคครับโชได้เกาะ
ว่าก่อนอะไรอ่ะ
เงินเอาไหมครับวนหวานใจ
ไม่เอาอ่ะฉันหวานแล้วฉันหวานแล้ว
ฉันว่า
ฉันมีแล้วโอ้ยจริงๆชิกกี้เราไม่มีไฟฉายเลยนะเนี่ยไม่สิข้าวเปลือกนี่เราไม่มีไฟฉายเลยนะเนี่ย
หวานใจไม่ต้องห่วงผมมีนี่ผมมีไฟฉาย
โอ้โหเห็นนายมีประโยชน์ก็วันนี้แหละข้าวเปลือกน้อย
หวานใจหมายความว่าไง
โอ้ยฉันไม่ชินเลยชิกกี้จะรู้สึกคลื่นไส้ยังไงก็ไม่รู้อะ
ถ้าทางจะไม่สบายนะหวานใจ
มา โอ้ย นายส่องไฟฉายนายซีไฟเสือกไฟเสือก
ฟ้าเสือก
ไฟเสือกไฟเสือก
โอ้ยโอ้โหพูดจา
ไม่ใช่ยังไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะเขาเปลือกส่องไฟฉายให้หน่อย
นี่ไงผมส่องอยู่เนี่ยยิงให้โดนสักทีสิ
โอ้ยมัน reload อยู่อ่ะให้ตายเหอะ
นี่มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้หวานใจ
นายมองไม่เห็นเลยว้าว
นี่ไงโอ้ได้อ้าวเฮ้ยโอ้โหมือไวเหลือเกิน
ไวมาก ตัดไม้เลยดีไหมเนี่ย
นี่อีกอันนึงกว่าเผื่อจะโชคดี
อ้าวเฮ้ยโอ้ยมา3 ตัวแล้วเนี่ย
จัดการเลยหวานใจ
โอ้ยนั่นไงนั่นไง
นี่แหละโอ้โหพลังแห่งความรัก
โอ้ยดอกเพียบเลยทีนี้ว่าแต่เลือดนายก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห ประมาณนึง
นายมองอะไรไม่เห็นแล้วอ่ะเอาว่าฉันจะตัดไม้ต้นนี้แล้วกัน
อุ้ยตัดสองต้นพร้อมกันเลย
อ๋อฉันไม่เห็นนะเนี่ยว่ามี2 ต้นนะ
โอ้โหต้นใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นได้ยัง
ไม่ <laughs> สีเหมือนกันเลยสีเหมือนช็อกโกแลตที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้
เอาอะไรเสร็จแล้วก็เก็บอันนี้ไปเติมเชื้อเพลิงแล้วกันนะ
ใช่แล้วว่าแต่ตัดมาตั้งเยอะแต่กระเป๋านั้นเต็มซะงั้น
ไปเลยกับแคมป์โอ้เดินเร็วๆหน่อยสิหวานใจ
โอ้ยนี่ฉันก็เร่งอยู่นะยายตายเหอะ
ชักช้าจริงๆเลย
ได้ยังไงหอคอยไฟฉายอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไม่อยากเรียกแล้วหวานใจเรียกหอยทากได้ไหมอะช้าเหลือเกิน
โอ้ยหอยทากโอ้ยยังไงเขาเปลือก
หอยทาก
เออก็ได้หมดเลย
หอยทากเดี๋ยวเจอกันหอยทาก
เออว่าไงเขาเปลือก
เติมแคมป์ก่อนเลยหอยทาก
มาตั้งนานแล้วแผนที่ก็ยังไม่ครับทำไมฉันรู้สึกฉันทำงานหนักกว่าปกติยังไงก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยโอ้โหเราก็เดินอยู่ข้างๆกันหนักกว่าปกติอะไรหอยทากคือนั่นแหละเดินช้าชักช้าเสียเวลาจริงๆเลยนี่เร็วๆ
นายมีนี่หรือเปล่าชิกกี้พวกเหล็กอะไรพวกเนี้ย
มีนี่โอ้ยโอ้โหเดินเด้งดึงเลยฉันนี่
ใส่เข้าไปเลย
แป๊บเดียวเลเวล4แล้วเห็นไหม
ฉัน <laughs> มันมาจากฉันน่ะชิกกี้
เราก็ไปด้วยกันมันก็มาพร้อมกันนั่นแหละเอ็นเจโถ่เอ้ย
โอ้ยทำไมฉันรู้สึกฉันทำงานเยอะกว่าปกติยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจจริงๆเอาล่ะฉันขอไปเอาหอคอยไฟฉายได้ไหมอยู่ตรงไหนนะฉันจำได้ว่ามันอยู่ข้างๆบ้านทางนั้นไง
หอยทากอยากได้ไฟฉายเหรอ
ใช่แล้วฉันอยากได้ไฟฉายนะข้าวเปลือก
เอานี่ไปก็ได้นี่ฉันให้อ่ะนี่เสียสละให้
ขอบคุณมากนะแล้วนายล่ะ
ถึงฉันไม่ต้องก็ได้ฉันตัวเหลืองอยู่แล้ว
นายก็แค่ปีนขึ้นไปนะชิกกี้ <laughs> มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะ
เอาล่ะไปไม่เสียเวลาเอ็นเจไปนี่ดีกว่าไปเอาเชื้อเพลิงเพิ่มดีกว่า
ฉันขอเปิดกล่องก่อนได้ไหมทำไมนายไม่ทำตัวเหมือนเดิมอ่ะ
เธอนี่เดินคนละทิศคนละทางกับฉันเลยนะ
ปุ้งได้ปืนแล้วเอาไว้ยิงนาย
เดี๋ยวโอ้ยฉันได้ถุงมาอีกอันหนึ่งให้ตายเถอะ
อะไรนายจะไปทางไหนอ่ะ
สำรวจก็ต้องสำรวจให้หมดสิเอ็นเจนี่มีเชื้อเพลิงอีกทางนี้เลยหอยทากวิ่งตามมา
ฉันไม่ใช่หอยทากสักหน่อย
เธอว่ายิ่งช้าเหมือนหอยทากเนี่ยเห็นไหม
แต่ก็ยังดีกว่าหวานใจละกันเอาเป็นว่าจะเป็นหอยทากก็ได้อ่ะนายไปทางไหน
ยิ่งไปไกลๆเดี๋ยวจะเจอเชื้อเพลิงเยอะไงมานี่เร็ว
ว้ายฉันเห็นฉันอยากได้นู่นน่ะเป็นหรือเปล่านั่นคลังอาวุธอุ้ยหมา
หมาป่าอัลฟา
มันต้องได้เฮ้ยโอ้ยเฉียวตูดไปหน่อยนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยโหยชิกกี้ในพายหลังอะไรมา
โอ้ยตายแน่โอ้เดี๋ยวจูก่อน
อย่านะชิกกี้
จัดการเลยนี่
โอเคได้หนังมาบางฟ้าด้วย
โอเคมีอาหารกินด้วยขอแวะเปิดกล่องแป๊บนึงนะ
ฉันก็จะเปิดด้วยอุ้ยได้ปืนไรเฟิล
เจ๋วเอาแหละ
เห็นหรือเปล่าเขาเปลือกน้อยของฉัน <laughs> เฮ้ยข้าวเปลือกน้อยมาทางนี้หน่อยได้ไหมโอเคไปกันเถอะ
ไม่ตายเถอะเธอนี่วิ่งไม่มีทิศมีทางเลยนะ
เฮ้ยฉันก็วิ่งอย่างนี้มาตลอดนี่แหละ
วิ่งวนซ้ายวนขวา
โอ้ยนั่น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 ข้าวเปลือกทางนี้ข้าวเปลือกน้อยของฉันนี่ไงล่ะ
มาเร็วหอยทากน้อยของฉัน
โอ้ย <laughs> รู้สึกคลื่นไส้ยังไงก็ไม่รู้
นี่เชื้อเพลิงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหอยทากมาที่เร็ว
ไม่ทางนี้เหรอ
นี่เก้าอี้เนี่ยเก็บไปให้หมดเลยหอยทาก
เก้าองค์เก้าอี้ <laughs> ทำไมต้องมีคำสร้อยไม่เข้าใจ
เอาโอ้โหเธอไม่เคยเรียนภาษาไทยตอนป .4 เหรอฉันเก่งมากเลยนะ
ภา ษาไทยมีแค่ตอนป .4 เหรอข้าวเปลือกน้อย
<laughs>
อุ้ยได้เพียบเลยก็แต่ว่าเราบอกจะไปช่วยเด็กใช่ไหม
ใช่แล้วโอ้ฉันได้ไฟฉายใหญ่ละเป็นไง
โอ้ยโหไวมาก
เราต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนแล้วจะได้ไปช่วยเด็กง่ายๆอ่ะ
เข้าใจแล้วข้าวเปลือกน้อยของฉันงั้นเราเดินไปที่แคมป์เลยเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปแคมป์จัดการเจ้านี่ก่อนดีไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ได้มาตัวเดียวมีดับ
หนังหมาป่าอัลฟาใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
จะเก็บมาแล้วใช่ไหมหอยทากน้อยของฉัน
ฉันเก็บมาแล้วเพราะข้าวเปลือกน้อยนายไม่เก็บปืนไรเฟิลหรอข้าวเปลือกน้อย
เก็บเซ เอาแหละตามมานี่เร็วหอยทากน้อยเดินช้าจังเลย
เออก็เพราะฉันเป็นหอยทากยังไงล่ะ
นี่กระโดดต่อตัวขึ้นไปหอยทากน้อย
เฮ้ยโหไม่ดูสภาพเลือดตัวเองเลย
ขึ้นไปเลยหอยทากน้อยเดี๋ยวฉันตามไป
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เอาแหละขึ้นไปเลยชึบโอเค
โอ้โหส่งฉันมาตายชัดๆเลยโอ้ no
ข้าวเปลือกน้อยเอ้ยข้าวเปลือกน้อยอะไรล่ะหอยทากน้อย
อุ้ยดูเลือดฉันอุ้ย
โอ้โหไม่ตายได้ยังไงกันเนี่ย
มิดหลอดฉันจะไม่ยอมตายเด็ดขาดเลย
<laughs> เอาแหละก็ไปจัดการข้างในเลยหอยทากน้อยโอ้ถ้าเธอตายแล้วเธอจะต้องพูดคำหวานให้ฉันซะแล้วโอ้โหให้ตายเถอะ
โอ้ยฉันเลยไม่ตายยังไงล่ะ บอกเลยว่าวันนี้ฉันแบบว่ารู้สึกเหมือนแบบถึกมาก
ทรงพลังเลยนะ
เฮ้ย
เอ็นเจ เอาแหละกฎก็ต้องเป็นกฎนะ แม่หอยทากน้อยของฉันเอาแหละไหนลองพูดสิพูดคำหวานๆให้ฉันฟังหน่อย
ฉันไม่อยากพูดฉันเดี๋ยวขอนึกก่อนนะน้ำตาลได้ไหม
ไม่ได้โอ้โหมันต้องเป็นคำหวานคำสร้อยอ่ะ
นายมีแบนเดดหรือเปล่า
ฉันไม่มีแบนเดด
นายเก็บของของฉันไปด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวฉันเก็บของเธอไปให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะว่าข้างในมีแบนเดดหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้
โอเค
โอ้ได้แบนเดดพอดีเลยเอ็นเจ
โอ้โหสุดยอดเลยนายจะดวงดีไปไหนเนี่ย
<laughs> มันเป็นแบบว่าเวลาที่เธอจะต้องพูดคำหวานใส่ฉันแล้วไงล่ะ
โอ้ย แล้วฉันดูดิฉันนอนแบบว่าท่าสะพานโค้งเลยนะอย่างเท่เลย
โอ้โหเอาแหละเดี๋ยวฉันจะชุบเธอขึ้นมานะบัดนาวลุกขึ้นมาเลยชึบนี่
โอ้โหรู้สึก
โอ้
เออ
เอเจ
ชิคกี้
เฮ้ยทำไมเธอกลายเป็นเจ้าดูไปแล้วเล่า
โอ้ยจะกลายเป็นสวัสดีค่ะดูเองค่ะ
<laughs> โอ้ my god นี่ฉันต้องมาเดทกับเจ้านูบแทนแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วโอ้ยจริงๆแล้วฉันก็เชียร์อยู่นะนายเรือนายกับเจ้านูบเนี่ย
โอ้ my god รู้สึกแปลกๆเหมือนจีบเจ้านูบแทนแล้วตอนนี้
แปลกๆก็นั่นน่ะสิ
ออกเดทกับเจ้านูบกลายเป็นเรือเจ้านูบชิกกี้
เหมาะอยู่นะบอกเลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยฉันไม่อยากเดทกับผู้ชายเท่าไหร่เอ็นเจ
เอาล่ะในเมื่อฉันกลายร่างเป็นแบบนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้นะชิกกี้สวัสดีค่ะ
โอ้โหแปลกๆแล้วเจ้านูบเสียงอย่างนี้จริงๆด้วยนะ
หนูเปิดค่ะ ใช่เจ้านูบเสียงใหญ่เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องทำเสียงใหญ่ตามไปตรงไหนต่อดีคะพี่ชิกกี้
เอาเป็นว่ากลับแคมป์ก่อนดีกว่าฉันต้องเรียกอะไรเนี่ยฉันเรียก NJ หรือเรียกเจ้านูบเนี่ย
ก็เรียกยังไงก็ได้ค่ะ
<laughs> เอาอะไรกลับแคมป์ก่อนดีกว่าเจ้านูบมาเร็ว
คุณชิกกี้อยู่ไหนหรอคะ
เจ้านูบเธออยู่ไหนเนี่ยเจ้านูบ
จะถึงแคมป์แล้วค่ะมาเร็ว
โอ้ยเจ้านูบนี่นายเพิ่งมานายคงยังไม่รู้กฎกติกาสินะวันนี้เราจะต้องเดทกัน
โอ้จริงเหรอคะวันนี้เดทโอ้ดีจังเลยค่ะหนูดีใจมากเลยค่ะ
<laughs>
โอ้แคมป์ไฟดับแล้วค่ะคุณชิกกี้
แคมป์ไฟดับ <laughs> โอ้ยเติมก่อนชั่ว
เสียงอุ้ยมาไวมาก
เกือบไปแล้วเจ้านูบ
โอ้โห เมื่อกี้นูบแตกเลย
นูบเสียงแตกเชียว <laughs> เอาแหละรีบเติมแคมป์ไฟก่อนเร็วเข้ามีอีกไหมเนี่ย
ไม่น่าไปแล้วนะคะคุณชิกกี้
<laughs> เอาแหละเจ้านูบในเมื่อ NJ ตายเมื่อกี้เนี่ย NJ ติดคำหวานๆให้ฉันอยู่คำหนึ่งประโยคหนึ่งอ่ะเธอนายต้องพูดให้ฉันแล้วแหละ
อ๋อเหรอคะโอ้ถ้าเป็นรูปแล้วก็ง่ายมากเลยค่ะคุณชิกกี้แคมป์ไฟเนี้ยคือ safe zone แต่ว่าคุณชิกกี้อ่ะคือ safe zone ของฉันนะคะ
โอ้
อ๋อ
ยโอ้โหก็หวานอยู่ทำไมเป็นเจ้านูบล่ะเนี่ย
อ๋อช่วยไม่ได้นะคะในเมื่อรูปลักษณ์เป็นแบบนี้แล้วฉันก็ต้องสวมบทบาทเป็นเจ้านูบให้มันแบบว่า 100% นะเจ้านูบค่ะคุณชิกกี้หรอ
โอ้ยขนลุกเจ้านูบอย่ามาใกล้หูฉันขนหูลุกไปหมดแล้ว
คุณชิกกี้หรอ
โอ้ยตัดไม้มาใส่แคมป์ไฟเร็วอย่างน้อยๆอัพเป็นเลเวล5ก็น่าจะดีนะ
ได้แล้วค่ะหนูพร้อมทำให้คุณชิกกี้ทุกอย่างเลยค่ะคุณชิกกี้ค่ะ
โอ้ my god ไม่ต้องเข้าใกล้ขนาดนั้นก็ได้นะ
เรียกคุณชิกกี้ไม่ถนัดขอเรียกที่รักค่ะได้ไหมคะ
โอ้ย ไม่ไหวอะเอ็นเจรูปร่างเป็นเจ้านูบแบบนี้ทำไมเธอถึงกลายเป็นรูปร่างเจ้านูบล่ะเนี่ยมันบั๊กหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันเป็นเจ้าหนูฉันก็ต้องมีพฤติกรรมเหมือนเจ้าหนูป่ะค่ะคุณชิกกี้จุบมัว
โอ้ยจุ๊บมัวอะไรเราเจ้านูบชอบพูดใกล้หูด้วย เฮ้ยเจ้านูบกินอะไรอ่ะโหกรอบเชียว
อ๋อฉันกินสแน็คแจ็คริงอะค่ะรสดั้งเดิมที่รักค่ะอยากกินไหมคะ
อุ้ยโอ้โหแบ่งให้ฉันกินบ้างสิโยนมาเลยโยนมาเลย
อันนี้เลย
ไม่เชื่อโอ้โหนี่เลยสแน็คแจ็คริงในมือของฉันเป็นสแน็คแจ็คริงรสดั้งเดิมนะ
ไม่ได้มีแค่รสเดียวนะคะมีรสปาปริก้าด้วยอันนี้
ว่าจะบอกโอ้รสปาปริก้าโอ้โหอร่อยสนุกทานง่ายใส่นิ้วกินได้แบบนี้เลยโอ้ยอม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 
มันอร่อยสุดยอดไปเลยนะคะคุณชิกกี้ค่ะไม่สิที่รักค่ะ
โอ้โหพูดไกลๆหูหน่อยก็ได้เอาแหละไปเติมแคมป์ต่อดีกว่า NJ มันโอ้โหเป็นการเติมแคมป์ที่ทุลักทุเลมาก
โอ้ย ฉันชื่อเจ้าหนูนะคะตอนนี้
โอ้
หรือจะเรียกว่าหวานใจเหมือนเดิมก็ได้นะคะที่รักค่ะ
เออก็ได้ก็ได้หวานใจนูบจ้ะไปโอ้โหไปตัดไม้เร็วๆเดี๋ยวฉันเก็บให้โอ้โหเหมือนเจ้านูบเลยตัดไม้เร็วๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะทำได้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อที่รักค่ะเราก็ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะที่รักค่ะ
โอ้ยเจ้านูบจะตัดสองต้นพร้อมกันสิ
มันตัดระหว่างกลางได้เลย
ได้สิเธอต้องหั่นให้มันดิ้นทั้งสองต้นนะ
ดิ้น
ใช่แล้วดิ้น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 
ถึงต้นไม้จะดิ้นแต่หัวใจของฉันไม่ดิ้นนะคะนิ่งมากเลยไม่หวั่นไหวกับใครหรอก
อุ้ยโอ้โห ผมมีคำคมโอ้โอ้
ว้า ว
โอ้ยโอ้ยตัวเบลเลอร์เลย
อุ้ยอุ้ยถ้าวิ่งแปลกๆมาแล้วฮะมาแล้วคุณชิคกี้หา
ไม่ต้องกลัวฉันจะปกป้องเองนี่โอ้โหเป็นไงล่ะกลัวละสิกลัวละสิถอยไปเลยนี่จะมารังแกนูบสุดที่รักของฉันอย่างนั้นเหรอ
สุดยอดไปเลยค่ะอุ้ยประทับใจมากเลยค่ะ
โอ้ยขนหูลุก
ชอบเข้าข้างหลัง
โอ้ย โอ้ยอย่านะเธอจะมาเข้าข้างหลังฉันไม่ได้นะเจ้านูบ
โอ้ยก็เพราะว่าฉันน่ะ โอ้ชอบคุณชิกกี้มากเลย
เอ็นเจโอ้โหเธอเล่นบทเหมือนเจ้านูบมากเลยเจ้านูบก็ชอบเข้าข้างหลังฉันแบบนี้
ใช่แล้วล่ะฉันเนี่ยบอกว่า 100% เลยนะเนี่ย
นี่ทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยมาแบบว่ามาเดทกับเจ้านูบซะงั้นตอนแรกก็เดทกับช็อกโกแลตเอ็นเจอยู่ดีๆ
ก็นั่นน่ะสิตื่นมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นเจ้าหนูไปแล้วเอาล่ะฉันว่าเราไปเริ่มช่วยเด็กกันดีกว่านะคะคุณชิกกี้
โอเคเดี๋ยวขอเก็บไม้ใส่แคมป์ไฟให้หมดก่อนเจ้านูบนายตัดไม้เลยตัดไม้ตัดไม้ไปเรื่อยๆเลย
อ๋อคุณชิกกี้คะเหมือนจะมีตัวอะไรมาอยู่ข้างล่างเลยอะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเองเจ้านูบไม่ต้องห่วงนะเธอตัดไม้ไปเลย
ได้แล้วค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดอยู่ตรงนั้นแหละเจ้าแพะนายน่ะไม่มีสิทธิ์ เจ้านูบเจ้านูบ
โอ้โอเคหลุดเลยค่ะ
เฮ้ยนายโอเคหรือเปล่าอะ
โอเคอยู่นะคะ
เธอรู้ไหมว่าเธอบาดเจ็บอะฉันเจ็บกว่า
โอ้ยโอ้ยแต่คุณชิกกี้บาดเจ็บอะนบก็เจ็บกว่าอีกอะ เจ็บกว่าเป็นร้อยร้อยเท่าเหมือนหัวใจจะแหลกสลายเป็นเศษๆส่วนๆและล้านชิ้นเลยค่ะ
monster ตีเราเจ็บอะไม่เจ็บเท่าเธอไม่สนใจหรอกนะ
โอ้แต่นุบสนใจคุณชิกกี้ตลอดเลยนะคะจุ๊บบัว
ขนตูดลุก <laughs> เอาแหละเก็บไม้ก่อนเจ้านูบเธอช่วยย่างหมาตัวนั้นให้หน่อยสิ
ได้แล้วค่ะลากมาแล้วค่ะไม่ เหมือนคุณลุงแลกของจะมาแล้วนะคะคุณชิกกี้
โอ้เยี่ยมเลยได้เวลาแลกของละ
เอาไม่ใช่นี่นะ
ยังไม่มาเธอหลอกฉันโอ้ยเติมแคมป์อย่างนี้ไม่เต็มแน่เอ็นเจวันเนี้ย
ฉันว่าเราต้องออกไปเดินไกลๆแล้วหาถังน้ำมันนะคะเนี่ย
เธอเสียงเหมือนใครรู้ไหม
สมมาค่ะ
เสียงเหมือนปามี่เลย
<laughs> โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยสิหรอ
เอาแหละมาเร็วเจ้าหนูเดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ปะเนี่ยโอ้ my god
ทำไมพูดกับฉันแข็งกร้าวอย่างนั้นเราพูดกับเอ็นเจไม่เป็นขนาดนี้เลยเหรอ ขอย่างหมาตัวนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้เลยจัดการเลยนี่
โอ้ยโหนายอย่าลากไปยืนนิ่งๆสิ
ยืนนิ่งๆฉันก็โดนตีสิ
โอ้ยโอ้โหแย่งกินด้วยอ่ะ
ฉันก็หิวเหมือนกันนะเจ้าหนูโผเอ้ย
เดี๋ยวรูปจัดการให้เองค่ะ
นี่กินให้หมดเลยไม่ต้องกินเจ้าหนูนายน่ะ
โอ้ยนั่นตรงนั้น
ตรงไหน
นี่ตรงนั้นมีเชื้อเพลิงเพียบเลย
เยี่ยมเลยตรงนี้ก็มีเหมือนกันโหแบบนี้เต็มแน่นอน
เหรอจะเต็มจริงเหรอ
เต็มเลเวล5
หมาอัลฟา โอ้ยโอ้ยกัดแรงเหมือนกันนะเนี่ยแดงแล้วนะชิกกี้เลือดนายนะอุ้ยตรงนั้นมีบ้านพยาบาลคุณชิกกี้หอมาทางนี้แล้วหอ
อุ้ยโอ้โหถ้ามีบ้านพยาบาลเราก็ปลอดภัยแล้วเอ็นเจไม่ตาย
ใช่แล้ว
ฉันไม่ไหวจะให้ฉันพูดแบบว่าคำหวานๆกับเจ้านูบนี่โอ้โหขนลุกขนชัน
แหมพูดหน่อยก็ได้นะคะจูมัว
โอ้จุบบัวอะไรเราโอ้โหนี่เก็บให้หมดเลยมี bandage ฉันก็ไม่ตายแล้วแบบนี้เอ็นเจ
โอ้ยดีจังเลยนะคะฉันก็อยากได้แบนเดดมาสิบางทีฉันก็อยากตายนะคะอยากพ่นคำหวานใส่คุณสุดที่รัก
โอ้ my god
ทำไมอะคะเมื่อกี้ยังพูดได้เลยอะ อ้า
โอ้ยโอ้โหโอ้
ยโอ้ ยโอ้
ยโอ้โห
ยดิ้น
สปินเลยจะโอ้โห
ดิ้นเลย โอ้โหยขนาดฟ้ายังคิดดูฟ้ายังไม่เป็นใจฟ้าผ่าเลยเพราะเราตัวติดกันเนี่ย
โอ้ยมันผิดผียังไงล่ะผิดผีโอ้โหวินาศสันตโล
มันผิดผีโดนโอ้ยฟ้าผ่า
พระเจ้าไม่ให้เราคู่กันน่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณชิกกี้พระเจ้าแม่เราคู่กันเลยฮะ
ฟ้า
ชิกกี้
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ห่าง
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณชิกกี้เดี๋ยวฉันจะช่วยเหลือคุณชิกกี้เองค่ะ
เฮ้ยนี่หมายความว่าจะต้องพูดคำหวานกับเธอใช่ไหมเนี่ยเอ็นเจ
จริงด้วยพูดมาเลยเร็วๆพูดมา
โอ้ให้ตายเถอะ
ไหนเราเลยพูดคำหวานจากหนุ่มเลยจะเป็นยังไง
โอ้โหเดี๋ยวนะขอสวมบทเอาหวังก่อนเอาหวัง
เอาคิดไป เอาให้ไวกว่านี้
ถึงเลือดฉันจะมีแค่10แต่ความรักของฉันน่ะเต็มร้อยนะจ๊ะเฮ้ย
โยนทิ้งเลยดีกว่า
ให้ลุกขึ้นมาสักทีโอ้
โอ้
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 เอาเจ้าหนู
เอาเฮ้ยเจ้าหนู
เอามาไงเจ้าหนู
ไม่ฉันน่ะเจ้าหนูฉันคือเจ้าหนู
ฉันเหรอผมมันคือเจ้าหนู
ผมคือหนูเองครับ
ว่าฉันหนูเองค่ะ
ผมนูบผมนูบ
หนูเองค่ะฉันหนูค่ะ
ผมนูบต่างหาก
ทำไมกลายเป็นเจ้าหนูประเด็ดกับเจ้าหนูละเนี่ยให้ตายเถอะ
เอ้ยดูเหมือนว่าวันนี้เซิร์ฟ Roblox จะเน่านะ NJ โอ้โหตัวละครไม่โหลดงี้เราก็ต้องเป็นเจ้านูบทั้งคู่เลยสิเดีย
ใช่แล้วค่ะ ก็ใช่แล้วเหรอคะ
เฮ้ยนูบเฮ้ยเจ้านูบ
ว่าไงคะคุณหนู
ไม้ในเกมเอาไว้สร้างบ้านแต่นายน่ะเอาไว้สร้างอนาคตนะรู้หรือเปล่า
โอ้โหหวานเจี๊ยบขนาดนี้นึกว่ากินน้ำตาลไป10 ช้อนนะคะ
โอ้โหเอาเป็นว่าคืนนี้มีคนมาบุกแคมป์เราต้องป้องกันแคมป์นะเข้าใจไหม
ได้เลยค่ะจะว่าเอาให้มันยากกว่านี้อีกหน่อยดีไหมคะ
ยังไงเหรอเจ้าหนู
เรามาสู้ด้วยมือเปล่ากันดีไหมคะ
เฮ้ยโอ้โห
ทิ้งอาวุธออกไปเลยค่ะมีอาวุธเท่าไหร่ออกไปให้หมดใช้ได้แค่ขวานเท่านั้นแต่บังเอิญฉันมีเลื่อยอะค่ะ
ดู โหมีเลื่อยก็น่าจะพอรอดอยู่นะฉันมีขวาน
จัดการเลยค่ะ
จัดการเลย
จัดการเลยค่ะจัดการเลย
เดี๋ยวฉันจัดการทางนี้เองโอ้โอ้ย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 ตัวธนูโอ้ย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 เก็บตัวธนูก่อนเจ้าน้า
โอ้ยเราต้องทำได้นะคะ ปกติเป็นนกเจ้า โอ้ยเป็นนกหย่องชุนเก่งจะตาย
เฮ้ยเจ้านูบหยงชุนเก่งแล้วก็ต้องเก่ง เอเจ
โอเคคนที่ทำหย่งชุนได้คงมีแค่เจ้าหนูเท่านั้นหรอคะพวกเราไม่เก่งเลย
โอ้โห ทำไมเนี่ยเรากลายร่างเป็นเจ้านูบแล้วไม่ใช่หรอเราต้องเก่งแบบเจ้านูบสิ
โอ้โห บางทีรูปร่างเปลี่ยนแต่ skill การเอาชีวิตรอดไม่เปลี่ยนนะคะ
โอ้โหจบกันวันวาเลนไทน์ของฉัน
โอ้โหมันมาเล่นไทยเฮ้ยหวานได้แค่นี้แหละมาไหวแล้ว
เฮ้ยก็จบกันไปแล้วนะครับกับคอนเทนต์วันวาเลนไทน์เป็นไงชอบกันหรือเปล่า
ใช่แล้วชอบกันไหมยังไงก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์น้องๆทุกคนด้วยนะอย่าลืมเอาขนมอร่อยๆไปให้คนที่ชอบด้วยล่ะ
และถ้าพูดถึงขนมอร่อยอร่อยที่สามารถเอาไปให้คนที่ชอบได้แล้วก็นี่เลย สแน็คแจ็คริง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือแฟนกันก็แบ่งกินด้วยกันได้เพราะเราเป็นวงเดียวกัน
ว้าวเจ๋งแจ๋ว
ไปลองกันได้นะครับใหม่สแน็คแจ็คริงรูปวงแหวนอร่อยกรอบมันเคี้ยวเพลินสุดๆไม่แพ้สแน็คแจ็คแบบแท่งแน่นอนสแน็คแจ็คริงอร่อยสนุกทุกวงสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ใช่แล้ว ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย